สวัสดีครับพี่น้องนะทุกท่านมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel กินให้ล้ำกินให้ม่วนครับมากินด้วยกันได้เลยวันนี้ มีเมนูน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูแล้วก็หน่อไม้ลวกครับ กับข้าวเมียงเมียงเร็วนี่นะ เอาแบบเมียงเมียงไปเลยไป เหมาะครับหันนี่อีนี่คือหาบ้านนอกนอกโลไป หันหน่อไม้น้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนี่นะ นี่น้ำพริกหนุ่มครับ อืม หน่อไม้ลวก คือถึงหาบ้านนอกๆอ่ะ ไปเป็นคนต่างถิ่นคนเหนือครับมาทำงานใช้แรงงาน อาหารที่กินนี่ตึงขึ้นหาบ้านนอกๆเลย <laughs> ใครปิกบ้านนิดเดียวเนี่ย ต้องอย่างไรนะครับไปหยอกอย่างเดียว มาโอดเอาเดี๋ยวมันต้องจำ พริกหนุ่มครับน้ำพริกหนุ่มนะ อืมนี่พอ เว้ย อืม แคบหมู อันนี้นี่ไส้อั่วเลยนะไส้อั่วภาคเหนือเลยเนี่ย เป็นไส้อั่วของเมืองเมืองของเมืองเมียงนะครับมานี่ลองพอเหรอ อืม กินให้ล้ำต้องมีให้รสครับ ต้องเสริมด้วยน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว อืม อืม ไม่ไม่ โหดเอาเด้อจำสะใจเด้อ <laughs> แต่ว่า อืมอืม เนาะ เออโหดอีเลย มาโชว์ให้หน่อยครับเดี๋ยวกล้องมัน พี่หนุ่ม มาเมาะมาเมาะเด้อ อืม น้ำใหม่เป็นรุ่นเป็นรุ่นอ่ะ เหมาะแต่ครับเหมาะแต่ อืม อืม กับข้าวเหนียวอุ่นๆ ถึงเหมาะแต่ครับอืมคือตึงหาบ้านนอกๆจะรอ หน่อไม้ครับ นี่ โหเลยน้ำพริกหนุ่ม เน็ตชะใจ อืม อืม เหมาะเหมาะเหมาะ จูบมือเจาะๆ <laughs> ขอสุมาอภัยครับ เหมาะครับเหมาะอืม อืมของมากครับยีตลอดเลยเหรอ อืม ไป อือหือ นี่เป็นมูเป็นมูเลย อืมอืม อ่ะ เหมาะ อือหือ เอาใส่อวมกัน อืม เรียบร้อยแล้วเต็มต้องแล้วครับไป เก้าอี้ก่อนละขอตัวก่อนแล้วตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสุพจน์ สามพี Channel กินให้ล้ำกินให้หมดครับหาอย่างล้ำๆมากินด้วยกันได้เลยวันนี้เก้าอี้ก่อนขอตัวก่อนไปเจอกันใหม่กันหน้าครับ เดี๋ยวมาพบกันว่าผมจะเอาเมนูอย่างมากินเนาะวันนี้ขอตัวก่อนละเดี๋ยวไปบรรยากาศครับบรรยากาศพื้นเก้าอี้กันเด้อสวัสดีครับ